สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ใครหลายคนกำลังเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ และที่สำคัญกลับมามีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันว่าทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะทำให้คุณเฮงคุณรวยในวันนี้นะคะ ยันถึงเย็นเลยนะคะ อาทิตย์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนค่ะ ย้ำอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนนะคะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาค่ะ จะของตัวเองก็ได้หรือของคนใกล้ตัวก็ได้ วันอังคารนะคะ ให้ซื้อรหัส เอ ที เอ็ม จะเป็นสองตัวหน้าสามตัวหน้าได้หมด ย้ำนะว่าเป็นตัวหน้านะ นะคะ ย้ำไปเลยนะ วันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศ หรือถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวให้ซื้อเลขเกี่ยวกับบัญชีเงินเข้าเงินออกของธุรกิจของเรานะคะ วันศุกร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของคนที่คุณรักที่สุดค่ะ ย้ำให้ซื้อเลขเบอร์มือถือคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดนะคะ วันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายรายจ่ายทั้งหมดนะคะ ลองซื้อดูนะจ๊ะ